สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็นะคะครอบครัวนะคะของทรัพย์มงคลนะคะ ก็มาลุยนะคะ ลุยทุ่งนานะคะค่ะทำการนะคะตัดนะคะ ข้าวนะคะ แล้วก็มีหญ้าด้วยนะคะ ผสมมาด้วยนะคะ ตัดหญ้านะคะออกนะคะ ให้ขึ้นใหม่นะคะ ก็หญ้านะคะ มีแต่หญ้านะคะ เยอะมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีข้าวเลยนะคะแม่แม่จ๋าก็ไม่ค่อยมีข้าวนะคะ ก็เลยนะคะทำการนะคะตัดทิ้งนะคะ ให้ขึ้นมาใหม่นะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวนะคะทรัพย์มงคลได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ต่อนะคะ แล้วก็นะคะตัดเสร็จนะคะ ก็แบกนะคะ แบกเอานะคะ ไปให้นะคะวัวนะคะ ไปให้วัวนะคะ ก็เป็นวัวนะคะของน้องนะคะ น้องชายนะคะ ของตาอวยเขาเลี้ยงวัวนะคะ ก็ทำการนะคะตัดนะคะ ก็ได้มีประโยชน์เนาะนะคะ ได้นะคะ เอาไปให้วัวกินด้วยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ก็นะคะ ไม่ต้องถอนหญ้านะคะ ไม่ต้องฉีดยานะคะ ปลอดสารพิษนะคะ ก็ตัดเอานะคะ ให้นะคะขึ้นมาใหม่เนาะนะคะนู่นก็คุณตา <laughs> คุณตาเลอะเทอะนะคะ ใหญ่เลยนะคะ กระเด็นกระจายนะคะ เต็มนะคะ เต็มตัวเลยนะคะ ดินก็นะคะจะนี่นะคะ น้ำนะคะ อมนะคะ ลุยเต็มที่เลยนะคะลุยเต็มที่เลยนะคะ มีพนักงานมาช่วยนะคะ เยอะมากเลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้เยอะมากเลย เป็นกำลังใจให้คนแบกด้วยนะคะ ดูนะคะแบกนะคะ มีน้ำนะคะ เปียกไปหมดเลยนะคะ นี่ก็คุณตาอวย <laughs> ตาอวยนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ นี่เขาเอานะคะมานะคะ มาช่วยตัดนะคะ เอาไปให้วัวเนาะนะคะ เอาไปให้วัวนะคะ เป็นหญ้าดอกๆนะคะ สีแดงนะคะ เป็นหญ้าดอกๆนะคะ สีแดงนะคะ โอ้ยนะคะ มีไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะ โอ้โหไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะ เอาเต็มที่เลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ มีหญ้าขึ้นเต็มเลยเนาะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า ถึงนะคะไม่มีนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็มีแม่ๆนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้เยอะเลยนะคะ น้องทรัพย์มงคลตอนนี้นะคะ เขาก็นะคะจากไปนะคะ สู่สวรรค์นะคะ ชั้นดาวนะคะ ใหญ่เลยนะคะ ก็ชาติหน้านะคะ มีจริงนะคะ ก็ขอให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ มาอยู่นะคะกับยายนะคะ มาอยู่นะคะพบกับยายนะคะ อีกเนาะนะคะ ก็ ทำบุญนะคะมานะคะด้วยกันนะคะ แค่นี้ก็น้องก็ได้มาอยู่กับยายนะคะ แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะที่นะคะ มีนะคะมาให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ มาตลอดนะคะ หากไม่ไปเอาน้ำมากินนู่นน้ำอยู่นู่นนะกระติกไม่ได้ถือมาเมื่อกี้ไปเอาคลานก็ไม่เอาน้ำมากินด้วย ถ้ามีปลาก็ดีเนาะนะคะ ไม่มีปลา ไม่มีปลาเลยนะคะร่างกายเหนื่อยแล้วนะคะ เริ่มล้าแล้วนะคะ อากาศก็นะคะ เริ่มนะคะ ออกแดดนะคะ มาแล้วนะคะ ก็เริ่มร้อนนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ก็อากาศนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงนะคะ ได้นะคะหลายนะคะ ทุกที่เลยนะคะ
ก็ร้องกัดเลย
กัดมากเลย ใจน้อยลือแต่เอาไปในเอนั่นคือชมที่มาดัลไปในเอนี่ รถกระบ้านมันอะไรเนาะ ลือตู หายกรอยอ่ะ เออนะคะ มีทุ่งนานะคะแม่แม่จ๋านะคะมานะคะ มานะคะมานะคะ <laughs> ลูก มาเด้อนะคะ มาช่วยแบกหญ้าได้เลยนะคะ หญ้าขึ้นเต็มนะคะหญ้าเยอะมากเลยนะคะ หาต้นข้าวแทบไม่เจอเลยนะคะ พอดีนะคะ หว่านปุ๊บนะคะ ก็เจอพายุใหญ่มากเลยนะคะ พายุนะคะ มานะคะ ก็ แล้วก็นะคะ เจอพายุนะคะ เสร็จนะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็ฝนไม่ตกอีกนะคะ ฝนไม่ตกอีกนะคะ ก็เลยหญ้าขึ้นนะคะหญ้าขึ้นเต็มนะคะ พอหญ้าขึ้นมานะคะ ก็เจอพายุอีกนะคะ มานะคะอีกนะคะ ก็หญ้าก็ ขึ้นเต็มนะคะ ไม่มีข้าวขึ้นเลยนะคะ ก็ทำการนะคะ ตัดให้ขึ้นมาใหม่นะคะ หว่านปุ๋ยนะคะ แล้วก็ให้ขึ้นมาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็น้ำแห้งแล้วนะคะ ฝนจะมาเมื่อไหร่อีกก็ยังไม่รู้นะคะ พอตัดเสร็จนะคะ น้ำก็ไม่มีแล้วนะคะ เดี๋ยวหญ้าก็ต้องขึ้นอีกนะคะ
เนี่ยอย่างนี้นะ แต่ว่าอย่างนี้ถ้าใหญ่อย่างเงี้ย
เหนื่อยล้ากันแล้วนะคะ พักก่อนนะคะ พักนะคะ ยกก่อนนะคะ
แต่ว่าใช้คนเกี่ยว
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ยายก็ขออนุญาตนะคะ ลงไลฟ์ลงคลิปนะคะแค่นี้นะคะ
ต่างระดับอ่ะ
เดี๋ยวเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะ
เอาไม่ได้
กดไลค์กดแชร์นะคะช่องตาอวยทรัพย์มงคลครับ
แต่ก็ได้ทำไป
ต่อๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ทำไป